สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสมบัติกูลพึกศรีครับมาทำสวนอยู่ที่ ตำบลทุ่งนนทรีก็เข้าปีที่ 5 ครับ 4 ปีเต็ม แล้วก็ได้มาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเวิร์นแพนและก็ผลิตภัณฑ์ตัวเปรียบเทียบเขาว่าของเขาดี เพราะฉะนั้นเอามาลองกันคนละครึ่งสวน ผลปรากฏว่าใช้เป็นระยะเวลา 1 ปีตั้งแต่ปี มีนาคม 2567 ถึงมีนาคม 2568 ผลปรากฏชัดเจนว่าคู่หูกินขาดครับ ผลการเจริญเติบโตปรากฏว่าเจริญเติบโตได้ดีกว่าผลิตภัณฑ์ตัวที่เอามาทดสอบ ทั้งการแตกกิ่งก้านสาขา การพัฒนาการเจริญเติบโตทางด้านกิ่งก้านใบ พวกนี้จะแตกได้ดีฝ่า และใช้ไปใช้มาผลปรากฏว่าเวิร์นแพนนั้นสีดีฝ่าสีเขียวชอุ่ม แต่ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งสีไม่ค่อยเขียวครับ
เรียกว่าบรรยายนะครับจากการท้าทายว่าของตัวเองนั้นดีนะครับของตัวเองนั้นเด่นทั้งในเรื่องของการเจริญเติบโตแต่เมื่อเกิดการท้าทายก็ต้องเกิดการทดลองครับท้าทายเป็นผลของการทดลองนะครับพี่สมบัติเองนั้นก็ได้แบ่งสวนครับเรียกกันว่าเอาคนละครึ่งเลยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันทีเดียวนะครับเรียกว่าเนื้อที่ตรงนี้75ไร่ถูกไหมครับ
75 ไร่ครับ
ครับแบ่งเป็น
ใช้คู่หูครึ่งหนึ่งประมาณ 1,100 ต้น
ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีก 1,100 ต้น
โอ้โหใช้วิธีนี้เลย
ครับแบ่งคนละครึ่งเลยเพื่อเปรียบเทียบ
ครับนี่ก็ประชันกันเลยนะครับระหว่างความมั่นใจของผลิตภัณฑ์ของเขาความมั่นใจของผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์
ครับ ครับ
ไอ้ความมั่นใจตรงนั้นเอามายังไงครับถึงกล้าถึงขนาดนี้
เพราะว่าเพื่อนเขาก็บอกว่าของเขาดีเราก็บอกว่าคู่หูดีฝ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเอามาทดลองกันเป็นระยะเวลา1 ปี ผลปรากฏชัดเจนเลยว่าคู่หูดีฝ่าครับ
ตอนที่เราเดินดูเนี่ยเราจะสังเกตได้ชัดเลยนะครับว่าสิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งผมขออนุญาตใช้คำว่ามุมน้ำเงินได้ไหมครับที่เข้ามาของเราเนี่ยเป็นมุมแดงก็แล้วกัน
ได้ครับ ครับ
มุมแดงเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นใช้ครั้งแรกๆนั่นนะครับเราเห็นอะไรที่มันชัดที่สุดครับตอนมีนา67นะครับ
เพราะว่าใช้ไปใช้มาเนี่ยพอเพื่อนมาให้เพื่อนเป็นตัวชี้วัดเลย บอกว่าระหว่างทดลองผลิตภัณฑ์สองซีกเนี่ยอันไหนสวยกว่ากัน เขาบอกว่าคู่หูดีฝ่าครับ
อ๋อนี่เขาพูดเองจากปากเขาเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้ยอมแล้ว
โดยที่เราไม่บอกนะว่าอันนี้ใช่อะไรอันนี้ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้คนดูตัดสินใจเลยว่าอันไหนมันสวยกว่ากัน
ตอนนั้นเราบอกว่าทางนี้ A ทางนี้ B
ใช่
เขาก็ชี้ว่า B ดีกว่า A ถูกไหมครับเอาละครับผมมาถามตรงนี้
ครับถูกครับ
พอของเขาเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องต้นทุนถูกไหมครับผลิตภัณฑ์ของเขาอะใช้กี่ตัวกันครับ
ของเขาใช้3ตัวของเราไอ้คู่หูใช้2ตัว
ครับ
ผลปรากฏว่าของเราเนี่ยลดต้นทุนฝ่าของเขาแพงฝ่า
สมมติของเขาใช้1,000 บาทของเราเนี่ยใช้เท่าไหร่ครับ
ไม่ถึงครับต่ำกว่า1,000 บาทประมาณสัก 700-800 บาทถูกกว่าประมาณ 20%
เราใช้ประมาณ 700-800 บาทเท่านั้นเองถูกไหมครับของเขาต้องไปใช้เป็นพันแล้วก็ใช้ตั้ง3ตัวด้วยถูกไหมครับก็หมายความเรื่องความยุ่งยาก
ใช่ ใช่ ของเราง่ายฝ่า
ง่ายกว่า
สะดวกฝ่าและดีฝ่าครับ
สะดวกกว่า โอ้โห พูดกันตรงนี้นะครับเห็นภาพตรงนี้แล้วตอนนี้เราได้ไปช่วยเหลือเพื่อนของเราอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ผมมาให้เพื่อนมาดูแล้วเพื่อนก็ชอบใจครับว่าอันนี้มันโอเคฝาก็ได้นำไปใช้ครับ
ไปแก้ไขปัญหา
ใช่
ตอนนี้ใบเริ่มกลับมาแล้วถูกไหมครับที่เสียหายไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของฝั่งนู้นถูกไหมครับ
ใช่
ก็ถือว่าขนาดนี้ของเรามีความภาคภูมิใจแล้วตอนนี้อายุทุเรียนของเราอายุ4ปีแล้วใช่ไหมครับ
4 ปีเต็มครับ
4ปีเต็มเราจะไว้ผลเมื่อไหร่ครับผลผลิต
ก็ปีที่5ปีหน้านี้ว่าจะเริ่มเอาผลผลิตครับ
การดูแลจัดการสวนของเราเนี่ยเราทำอย่างไรครับพี่สมบัติครับ
ก็เราพ่นเวิร์นแพนตลอดครับทุกๆ10 วันโดยผสมยาฆ่าแมลงยาลาก็ตามท้องตลาดที่ใช้กันทั่วไปแต่สำหรับฮอร์โมนใช้คู่หูเพียงอย่างเดียวครับ